ต่อไปก็เรียนเชิญท่านมณีรัตน์ เขมวงศ์ครับเชิญครับ
เรียนท่านประธานที่เคารพ ดิฉันมณีรัตน์ เขมวงศ์สมาชิกวุฒิสภาจังหวัดเชียงรายค่ะ ขอหารือประเด็นสถานการณ์การปนเปื้อนสารหนูและสารตะกั่วในแม่น้ำกกพื้นที่จังหวัดเชียงรายและเชียงใหม่ค่ะ จากรายงานของกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขและสำนักสิ่งแวดล้อมภาคที่ 1 พบว่าน้ำในแม่น้ำกกมีค่าสารหนูสูงถึง 0.026 มิลลิกรัมต่อลิตรและสารตะกั่วสูงถึง 0.076 มิลลิกรัมต่อลิตรซึ่งเกินกว่าค่ามาตรฐานที่กำหนดไว้โดย องค์กรอนามัยโลกอย่างชัดเจนนะคะท่านประธานคะแม่น้ำกกเป็นแม่น้ำสายสำคัญของจังหวัดเชียงรายมีต้นกำเนิด จากรัฐฉานประเทศเมียนมาไหลสู่ประเทศไทยผ่านทางอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่และไหลผ่านจังหวัดเชียงรายถึง 6 อำเภอเป็นแหล่งน้ำที่ประชาชนในหลายชุมชนใช้เพื่อการอุปโภคบริโภคและเป็นแหล่งน้ำสำคัญในการผลิตน้ำประปาในเขตอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายค่ะ จากการปนเปื้อนในครั้งนี้ส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนในพื้นที่แล้วมีรายงานว่าผู้ที่ลงไปเล่นน้ำไปใช้น้ำในแม่น้ำกกเกิดอาการแพ้ระคายเคืองและมีผื่นคันซึ่งในระยะยาวการได้รับสารหนูอย่างต่อเนื่องจะส่งผลอันตรายต่อสุขภาพและอาจเป็นปัจจัยเสี่ยงต่อการเกิดโรคมะเร็งและระบบประสาทได้ค่ะ สาเหตุของการปนเปื้อนที่ตรวจพบในครั้งนี้เชื่อว่ามาจากการทำเหมืองแร่ทองคำในฝั่งประเทศเมียนมาซึ่งเป็นต้นกำเนิดของ ซึ่งเป็นต้นน้ำของแม่น้ำกกไหลลงสู่ แม่น้ำตอนล่างนะคะซึ่ง มีอยู่ในเขตของประเทศไทยนะคะ จากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นดังกล่าวนะคะดิฉันจึงขอหารือผ่านที่ประชุมนะคะ ผ่านไปยังรัฐบาลในฐานะที่เป็นผู้กำหนดนโยบายและมีอำนาจสั่งการ หน่วยงานโดยตรงที่เกี่ยวข้องนะคะโดยมีประเด็นสำคัญดังนี้ค่ะข้อที่ 1 ประสานความร่วมมือระดับทวิภาคีกับรัฐบาลเมียนมาเพื่อแก้ปัญหาที่ส่งผลกระทบต่อประชาชนทั้งสองประเทศและออกมาตรการป้องกัน ร่วมกันอย่างในระยะยาว 2. มาตรการเฝ้าระวังคุณภาพน้ำอย่างต่อเนื่องเพื่อประเมินสถานการณ์และแจ้งเตือนภัยให้กับประชาชนทราบอย่างทันท่วงทีรวมถึงการเผยแพร่ข้อมูลและให้ความรู้แก่ประชาชนถึงอันตรายของสารหนูและสารตะกั่วพร้อมทั้งแนวทางการป้องกันตนเองค่ะ 3. ดูแลและเยียวยาประชาชนในพื้นที่เสี่ยงทั้งทางด้านการเข้าถึงน้ำสะอาดสำหรับอุปโภคบริโภคและการดูแลรักษาสุขภาพของผู้ที่ได้รับผลกระทบ 4. เร่งตรวจสอบสารตกค้างและผลกระทบที่เกิดขึ้นกับสัตว์น้ำและพืชผลทางการเกษตรในพื้นที่ที่เกี่ยวข้องค่ะ ท่านประธานคะ ดิฉันหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการหารือในวันนี้จะนำไปสู่การพิจารณาและกำหนดแนวทางการแก้ไขปัญหาสารปนเปื้อน สารหนูในแม่น้ำกกอย่างจริงจังและเป็นรูปธรรม เพื่อป้องกันสุขภาพและคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่ และเป็นบทเรียนที่สำคัญในการจัดการปัญหามลพิษทางน้ำและในแหล่งอื่นๆของประเทศต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ